เอาพอรถเข้าไม่ได้พื้นที่น้ำท่วม ขอสอบพื้นที่ของ รถทหารด้วย ทราบกำลังติดต่อไปต่ออยู่
ห่วงอาหาร
หนีแล้วเหรอ ถึงแล้วเหรอ กางเต็นท์รอเราใช่ไหม รถเราทำไมใหญ่จัง ราชบุรีหรือยังสีส้มใหญ่
แจ้งโมบายที่ไม่เกี่ยวข้องอย่าเพิ่งเข้าไปให้รถคลังอาหารเข้าไปก่อนเปลี่ยน
พี่ทำผู้ใหญ่ได้นั่งหน้า เอ้ยไม่ได้นั่งหลัง พี่นั่งหลังไม่ใครประกอบไว้นะ
เอาพอรถเข้าไม่ได้พื้นที่น้ำท่วม ขอสอบพื้นที่ของ รถทหารด้วย ทราบกำลังติดต่อไปต่ออยู่
ห่วงอาหาร
หนีแล้วเหรอ ถึงแล้วเหรอ กางเต็นท์รอเราใช่ไหม รถเราทำไมใหญ่จัง ราชบุรีหรือยังสีส้มใหญ่
แจ้งโมบายที่ไม่เกี่ยวข้องอย่าเพิ่งเข้าไปให้รถคลังอาหารเข้าไปก่อนเปลี่ยน
พี่ทำผู้ใหญ่ได้นั่งหน้า เอ้ยไม่ได้นั่งหลัง พี่นั่งหลังไม่ใครประกอบไว้นะ
อบเลี้ยงชาวบ้าน 2,000 กว่าคนของ หมู่ที่นี่นะครับหมู่บ้านที่นี่เพื่อที่จะช่วยเหลือ แบ่งเบาเกี่ยวกับเรื่องของอาหารข้าวสาร แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมขณะนี้ชาวบ้านกำลัง ทุกข์ระทมเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายข้าวของออกจาก บ้านนะครับออกจากครอบครัวเพื่อมาอยู่ที่ปลอดภัยท่านผู้อำนวยการมีอะไรอยากจะ พูดให้กับผู้ชมทางบ้านฟังครับเชิญครับ
ครับก็พวกเราก็ได้มี กำลังนะครับที่จะเข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะครับด้วยจิตใจและทุกคน มีความต้องการที่จะช่วยเหลือให้ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมครั้งนี้นะได้คลายทุกข์นะครับเราก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะที่สามารถที่จะทำได้
ครับประธานสุพรรณบุรีพี่วิรัตศรีบรรเย็นนะมีอะไรอยากจะพูดคุยกับพี่น้องทั้งประเทศเลย
ครับจริงๆแล้วเราก็เห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านตำบลบางพลับอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองเนี่ยทางศูนย์ปวติดต่อร่วมกับอบตของเราทั้ง4จังหวัด จังหวัดกาญจนบุรีนครปฐมราชบุรีและก็จังหวัดสุพรรณบุรีได้มา ช่วยเหลือบรรเทา เบื้องต้นซึ่งคิดว่าวันนี้ก็ได้บรรเทาทุกข์ในบางส่วนซึ่ง โครงการอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราอาจจะไปช่วยเหลือทาง ได้ปรึกษากับทางผอ.ศูนย์เขต2และ ประธานแต่ละจังหวัด4จังหวัดเนี่ยอาจจะไปที่จังหวัดอุทัยธานีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับมาจาก เป็น ประธานศูนย์ประสานงานของอปพรเขต2สุพรรณบุรี คุณมนเทียนแก้วพลอยเชิญครับมีอะไรที่จะคุยกับพี่น้องทั่วโลกเลย
ครับผมในนามประธาน ประสานงานศูนย์รพเขต2สุพรรณบุรีครับประกอบด้วยจังหวัดกาญจนบุรีนครปฐมราชบุรีสุพรรณบุรีนะครับของเราเป็นอาสาชุดขึ้นที่เร็วปฏิบัติการชุดขึ้นที่เร็วหรือ ERT อปพลนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อมาช่วยเหลือประชาชนครับที่เกิดอุทกภัยตอนนี้กำลังวิกฤตหลาย ๆ จังหวัดนะครับเราจะได้ ตอนนี้เรานำร่องนะครับเพราะเราปากจากเรานำร่องที่จะมาที่จังหวัดอู่ทองคืออำเภอโพธิ์ทองที่อบต.บางระกำตรงนี้นะครับและต่อไปเนี่ยโอกาสต่อไปอย่างท่านประธานสุพรรณบุรีบอกว่าอาจจะไปอุทัยธานีหรือชัยนาทเดี๋ยวเราต้องประชุมกันก่อนว่าเราจะไปไหนกันครับโอกาสนี้ครับขอให้ประชาชนของตำบลบางระกำจงเป็นสุขเถิดครับพวกเราอปพลจะบำบัดทุกข์ให้ท่านครับขอบคุณมากครับ
จากตรงนี้ครับเดี๋ยวเชิญหัวหน้ามีอะไรอยากจะแนะนำด้วยครับแนะนำด้วยครับหัวหน้าเชิญครับ
ก็จากศูนย์ปปเขต2สุพรรณบุรีนะคะก็มีความยินดีที่ได้มาร่วมงานช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยอบตบางระกำนะคะก็4จังหวัดนะคะในเขตของเขต2สุพรรณบุรีค่ะก็ยินดีรับใช้กันใช้บริการนะคะ
ครับฟังจากหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์ หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์อยู่ไหนครับอ้าวเนี่ยครับ พี่จิตติศักดิ์ศรีศักดิ์นี่ก็หัวเรี่ยวหัวแรงนะครับอ้าวเชิญครับ
สวัสดีครับ
พูดกับพี่น้องชาวบางระกำกับพี่น้องอ่างทองแล้วก็ทั้งประเทศไทยเลยครับ
คือตอนนี้มันไม่ใช่น้ำท่วมเฉพาะอ่างทองนะมันเป็นน้ำท่วมโลกแล้ว อันนี้ในส่วนที่งานป้องกันเนี่ยเราดำเนินการอยู่เมื่อเราป้องกันสุดความสามารถตอนนี้อยู่สู่ระดับการช่วยเหลือ ในส่วนนี้ทางศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขต2สุพรรณบุรีเนี่ย ได้ร่วมกับพี่น้องอปพลที่มีจิตอาสา4จังหวัด ได้มาจัด ครัวเคลื่อนที่ให้พี่น้องได้รับทานกันเพื่อจะได้มีเรี่ยวแรงในการช่วยเหลือกันต่อไปขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมครับ การระดมความช่วยเหลือวันนี้นะครับมี คณะแม่บ้านนะครับจากอปรของเทศบาลกรับใหญ่ จากของอปรชุมชนบ้านบ่อมะกรูด แล้วก็ทั้ง4จังหวัดนะครับวันนี้เราได้มาระดมการทำอาหารเลี้ยงประชาชนวันนี้เราตั้งเป้าว่าจะมีประชาชนของบางระกำเนี่ยครับมาทานอาหารที่นี่ประมาณ 2,000 กว่าคนขึ้นไปนะครับเรามาจัดเลี้ยงที่สถานีอนามัยแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องชาวบางระกำเนี่ยมีข้าวรับประทานแล้วยังมีอาหารเครื่องดื่มอีกหลายอย่างนะครับที่จะมอบให้กับ ผู้ประสบภัยแล้วท่านผู้อำนวยการสุภกิจโพประภาพันธ์ได้มอบนะครับเรือเหล็กนะครับซึ่งใช้แรงม้าสูงถึง40แรงม้าด้วยกัน30แรงม้าและก็25แรงม้าวันนี้นำข้าวของไปช่วยในบ้านครอบครัวเพื่อที่จะย้ายข้าวของ ส่งอาหารส่งน้ำนะครับแล้วก็ยังมี รถ ผลิตน้ำรถผลิตไฟฟ้านะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของปภ.เขต2สุพรรณบุรีเข้มแข็งทีเดียวครับโดยเฉพาะพี่น้องอปพรวันนี้มาทั้งหมด80ชีวิตใช้ชีวิตจริงกับพี่น้องชาวบางระกำวันนี้เป็นใจอยู่ด้วยกันครับ
แน่นอนแน่นอน
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ที่ผมกำลังพูด ที่กำลังรายงานอยู่นี้นะครับเป็นการรายงานจาก อบต.บางระกำนะครับบ้านบางระกำขณะนี้น้ำกำลังท่วมสูงเข้าท่วมถนนและพื้นที่ชาวบ้านนะครับและศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของเขต2ได้เข้ามาช่วยนะครับเพื่อที่จะแบ่งเบาขณะนี้น้ำกำลังท่วมอย่างหนัก นะครับแล้วก็เนี่ยครับ
มังกรหนึ่งมังกรสองมังกรสอง มังกรหนึ่งมังกรสองมังกรสอง
ว2ครับ เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาไม่รู้
มังกรสอง
ว2ครับว2ว2ครับว2
สองเพียน มังกรเดินทางไปที่ผู้ว่าตรงที่ไปดูจุดน้ำท่วมครับ แปดตอนนี้ ยังไม่รู้ผู้ว่าออกซ้ายออกขวา ผู้ว่าไปเลยนะครับถ้ามาออกมาสะพานที่น้ำท่วมเมื่อเช้าไปซ้ายครับ
แล้ว
นี่เป็น
ตอนนี้น้ำกำลังท่วมสูง
รถนายอำเภอต้องกลับมาก่อนนะครับรถตรงกลางปกครอง แปด
เอ๊ะท่านผู้ว่าไปทางนี้หรือไปที่เขาไปวัดกันอ่ะวัดที่เขาทำเขื่อนกั้นวัดกันทำที่ไหน ไม่ใช่วัดอะไรอีกวัดบ้านเราเนี่ยที่ทำบุญกันเนี่ยวัดอะไร
มาถึงสามแยกไปแล้วเลี้ยว ตามคลองไปถูกต้อง
วัดที่เราทำบุญกันเนี่ยที่เนี่ยวัดอะไร อยู่ไหน สะพานนะ อ๋อผมเลยมาจากอบต.มาอบต.มา ไม่ใช่เขาบอกที่เนี่ยผู้ว่ามาที่นี่
มาเดินตามไปเลย
ผมมาจากที่ประกาศนั่นแหละ
มาเดินตามไปเลย
ผู้ว่าเมื่อกี้คันผู้ว่ามาทางนี้หรือเลี้ยวขวา ไม่มา ใช่ใช่ อ๋อเหรอไม่ใช่ตรงนี้นะ
หนึ่งขนาดสอง
เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับไอ้เลี้ยวไปทางโน้นอ่ะเดี๋ยวเลี้ยวออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายออกไป
สงสัยจะปิดวิทยุไป
มังกรสองมังกรหนึ่ง มังกรสองมังกรหนึ่ง ไปทางนี้เปลี่ยน เสือดำหนึ่งมังกรหนึ่ง เสือดำหนึ่งมังกรหนึ่ง มีโอกาสถนนขาดจะถอยหลังหรือว่าจะเดินหน้าเปลี่ยน
มันหน้าไม่มีคำว่าถอยหลัง
มันเกี่ยวกับว่ารถคันนี้จะต้องไปรับแม่ครัว ถ้าเกิดถนนขาดเข้าไม่ได้นะเปลี่ยน
ไม่มีปัญหาไม่ต้องไปสนใจเดินหน้าไม่มีคำว่าถอยหลัง ว่าไปได้เราก็ต้องไปได้เราเป็นลูกน้องเราต้องไปได้ วันหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับขณะนี้น้ำกำลังท่วมอ่างทอง หนักสาหัสเหลือเกินครับ
24นี้กลับมาแล้วกลับมาแล้วอีก2 นาที เอาออกมาเลยเอามาเลย
มังกร2มังกร1
2
พบขบวนรถผู้ว่าที่ถนนใกล้จะขาด ไม่ทราบว่าจะกลับได้หรือเปล่าเปลี่ยน
แม่จะแล้ว มาปลอดภัย มังกร1จะให้มังกร99ไปลากไหม มังกร1
28 28เดี๋ยวมีว29อยู่เป็น
เชิญ
เมื่อกี้บอกเขาบอกจะกลับ ใครไม่กลับแล้วเดี๋ยวเลย
น้ำแล้วก็ว่า
ไม่ติดกลัว จะได้ดูทองนะครับผม เราจะได้ไปพูด
แล้วทางนายกได้นำกำลังอปพรไปช่วยทำคันกั้นน้ำที่วัด
งานศพไม่มีทางเข้า
ในส่วนหนึ่งก็ไปช่วยที่ตามบ้าน
ส่วนหนึ่งก็ไปตั้งเต็นท์
นี่ขนาดเราเตือนล่วงหน้าแล้วนะ แต่ก็ไม่นึกว่า
ผมนี่เตือน2 อาทิตย์เลย
แต่เราก็ไม่นึกว่าจะมาขนาด
อาทิตย์นี้ประกาศ3 ครั้ง
ปีที่แล้วมันไม่ขนาดนี้
ปีที่แล้วจะบริเวณด้านนี้ของผม
49ถ้าเท่านี้ไหม
มากกว่านี้
มากกว่านี้60 เซนครับ
เฮ้ยงั้นต้องเตรียมไว้รับเข้า49เลย
แต่49เนี่ยมันมาไม่กี่ชั่วโมงมันเต็มเลยครับแต่ปีนี้ทยอยมาเรายังเตรียมตัว
ปีที่แล้วของบารกรรมตรงนี้โซนหมู่4หมู่5หมู่6เนี่ย70 หลังคาเรือนที่ได้รับผลกระทบปีที่แล้ว
ถนนตรงนี้ก็น่ากลัวนะครับและตรงนั้นที่น้ำพัดลงแรงครับก็น่ากลัว
มีบ้าน
เคยขาด ยังไม่ขาด เคยขาด
อ๋อเก็บคนแบบนี้ขาดนี่มันแทงเขานี่
ถ้าฝั่งนี้
บ้านนู้นคนออก
ไม่ต้องเข้าไปเก็บแล้วเข้าไปเก็บมัน
ตรงนั้นมันต้องใช้กระสอบทราย กระสอบทรายมันตัดกันน้ำลาน้ำไว้ให้มันลอย นายกเอาไง ที่ลุยเมื่อกี้ ลงมาก
เมื่อเช้าทางหลวงเมื่อเช้าทางหลวงแล้วเราเอากระสอบทรายไปลง
ไม่ไหว
มังกร99ครับ
24นี้มังกร99ว15มังกร1บัตรเรียนด้านในแจกอาหารและเครื่องดื่ม
28ขอให้ปฏิบัติหน้าที่โดยระมัดระวังเนื่องจากขณะนี้น้ำพัดแรงมากแล้วก็ถนนบางช่วงอาจจะถึงขั้นขาดเปลี่ยน มังกร99ว4หรือไม่เปลี่ยนว
8ครับ24นี้ ไม่ทราบมีประชาชนด้านในต้องการอาหารและเครื่องดื่มน้ำดื่มหรือไม่
ตอนนี้ ยังไม่มีการร้องขอแต่มีเรื่องของ การดูแลถนน มีการทำคันกั้นน้ำซึ่ง มองดูแล้วอันตรายมากเด็ด มังกร99
ครับเดี๋ยวถ้าไงมังกร99กลับลำตามหลัง
ข้าวหมดยังข้าวหมดยังข้าวหมดยัง
ยังอยู่ในรถนะ24นี้แจกมาเรื่อยๆ
ลองดูบ้านน่ะมันมีสองหลังอยู่ตรงนั้นล่ะไปดูหน่อย มังกร99มังกร1
2
ถนนช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับ น่าจะขาดเพราะว่าน้ำที่ไหลบ่า ลงมาข้างล่างนี้ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดมีแต่จะแรงขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะทำให้พี่น้องบางระกำเนี่ยต้อง เสีย ถนนไป พอสมควรแหละครับอาจจะต้องถึงขั้นจะต้องซ่อมกันอย่างอุตลุดทีเดียวเนื่องจาก น้ำหนุนขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ดูน้ำแต่ทุกสารทิศแล้วคาดว่า เนี่ยครับไม่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าเจ้าหน้าที่อปพรหน่วยเคลื่อนที่เร็วของจังหวัดราชบุรีนครปฐมกาญจนบุรีต้องทำงานกันอย่างหนักทีเดียวนะครับแล้วก็ในระหว่างที่ทำงานนั้นนะครับก็อาจจะให้ได้เห็นเรื่องของ ไปหาที่อยู่สูงๆดีกว่าไหมครับ ถนนเส้นนี้อย่าเข้าไปเข้าไปแล้วก็อันตราย เหรอ
ไปทางนี้มันนั่น ไม่กล้าเข้าถอยแล้วเนี่ย
ไม่ใช่รูปถ่ายพวก
มี
เยอะเลยไหมไม่เรื่องของน้ำอ่ะ
อืม